สบายดีพี่น้อง สบายดียามแลง ยังไปพามิวกี้เข้าบ้านอยู่ กำลังขึ้นมาแต่หนองตึกปลา ได้ปลานิลน้อยสองตัว ปลาข่อตัวหนึ่งกับปลาขาวมันตัวหนึ่งพี่น้อง ก่อนพามิวกี้เข้าบ้านกะกำลัง โอ้ย บ่ขึ้นกะอย่า ยายลงมาเลยค่ะ แม่ใหญ่ลงมาแล้ว แม่ใหญ่ลงมาเกือเป็ดแล้ว เถียงนากะโยนฮ้างหักอีกพุ้นละ พ่อเพิ่นกะเที่ยวแต่เข้าบ้านกะว่าสิม้างกะบ่ได้ม้างจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ว่าสิม้าง ม้างออกแล้วกะสิไปเฮ็ด จอดลงเฮ็ดน้อยกว่านี้ เฮ็ดทางพู้น ทางใกล้ๆ เถียงเก่า เฮาว่าย่านว่า เฮาบ่อยาก มันบ่อยากเมือนำเฮาอีกแล้วได้นี่ได้ อยากนอนนาอีกแล้ว
แม่ใหญ่นอน
แม่ใหญ่เมื่อคืนนี่ก็นอนบ่หลับจักเด้ นานเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้มานา
แตกตื่นค่ะ ไก่ย่านได้ไง
นานเลยบ่ได้เบิ่งบรรยากาศเกือไก่เกือเป็ดอยู่นานี่ เดี๋ยวสิไปเก็บผักกระโดนงามๆ เห็นต้นอยู่เดิ่นเถียงกิน ว่าสิมาเก็บผัก เห็นยายเกือไก่ก็เลยมาถ่ายพี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ ก่อนสิพามิวกี้เมือ หัดเพิ่นยังบ่ได้อยากเมือดอก ใช่เบะ มันย่านมิวกี้ ไก่ย่านลูก ยับมาพี้อีกแล้วเว้ย ไก่ย่านอีหล่าฮะ เบิ่งหิวนมแฮง ยืนอยู่กะยกนมอยู่พี่น้อง กี้เอ้ย หมากกะทันกกนี่แหละที่มันเป็นดกๆ ว่าหั่นที่พ่อเพิ่นเอาเข้ามาให้กินส้ม ยามนี่ก็สิกินส้มหมากม่วงพี่น้อง วิดหมากม่วงจักหน่อยก็ยามลงไฮ่ลงนาก็หมากข้อ วิดหมากข้อก็หมากขาม วิดหมากขามแล้วก็หมากกะทัน เวียนวนไปเวียนมานี่แหละ กับยามเกี่ยวข้าวก็หมากส้มมอแน่เนาะ ไก่คือย่านเนาะ ขี้ลักอีหลีไก่พู้น เห็นบ่พี่น้อง โอ้ เวียกหลายก็บ่ได้ม้างเถียงซ้ำ ว่าสิม้างพอได้ไว้บ่อนเกือไก่เกือเป็ด ไว้บ่อนให้ไก่ส้นเนาะ ไก่ส้นงัวส้น ม้างก็สิเฮ็ดน้อยลงกว่าเก่า บ่สิไปเฮ็ดม็อกเฮ็ดแม็กก็สิน้อยลงหั้นแหละ หากยันบ่ได้เฮ็ดดอกปีนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย อยากลงไฮ่นา โอ้ย แห้งแล้งปานนั้น ลงเฮ็ดหยัง ดินพงกุ่นๆ ลูกสิเมือเลยได้ มันค่ำเลยได้ อยากไปนาน้อยนะใช่ เถียงน้อยนะฮะ ตูบเข่าฮะ โอ้ เพิ่นเห็นตูบเข่า เพิ่นอยากไปนาน้อย ไปเถียงนาน้อยเพิ่น โอ้ย บ่ไปก็อย่า ຜູ້ໄປເກືອໄກ່ນຳເບະໃຫຍ່ ຜູ້ເບະໃຫຍ່ເອີ້ນໄປເກືອໄກ່ຜູ້. ອັນນັ້ນຊິເປັນກຸ່ມໜຶ່ງ ກຸ່ມທີ່ຈັບອອກມາແຕ່ບ້ານໃໝ່ນຳຫຼັງ ມັນກໍຊິຢູ່ຜູ້ຕ່າງຫາກ. ບໍ່ລູກ ບໍ່ ບໍ່ໄປ ບໍ່ໄປ. ປ້າ ຂົ່ມເຫງແມ່ພາໄປຕູບເຂົ້າ. ຂ້ອຍມັກລາຍມັນ ໄກ່ໂຕລາຍແບບນັ້ນນະ ລາຍແບບໄກ່ແມ່ນັ້ນນະ. ໄປຫາເພາະໄປລູກ ໄປ ໄປໂລດໄປ. ໜາມໝາກທັນໄດ້ຫະ ຢ່າໄປຈັບໜາມໝາກທັນຫະ. ໃບໄມ້ກຳລັງປົ່ງໃໝ່ຍາມນີ້ພີ່ນ້ອງ. ໄກ່ບາງໂຕກໍບໍ່ກ້າມາກິນ ຢ້ານມັນລັກ. ໝາກຕູມ ໃບໝາກຕູມມັນກຳລັງຊິຫຼົ່ນເຫຼືອງ ໝາກສຸກມັນເຫຼືອງຢູ່ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ຜູ້ ເຂົາເອີ້ນວ່າໝາກຕູມກາ. ປີນີ້ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ປູກມັນດອກ ຮົ້ວກະຫັກກະເພເລີຍ ບໍ່ວ່າງເຮັດຮົ້ວ ບໍ່ຈັກຮົ້ວໄຮ່ຮົ້ວນາກໍມີແຕ່ໂຕຫັກ ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ເຮັດ. ເພິ່ນກະເມື່ອຍ ເພິ່ນກະບໍ່ປູກ ເພິ່ນວ່າປີນີ້. ໂອ້ ຂ້ອຍຫາກະເຫັນທາງນີ້ເພິ່ນມ້າງອອກແລ້ວມອກໜຶ່ງ ເຫຼືອແຕ່ຫຼັງຖຽງໂຕໃຫຍ່ນີ້. ທີ່ຈິງໃນນີ້ມັນມີມອກຕໍ່ອອກມາ ກະເທີບຕໍ່ອອກມາແມ່ນບໍ່? ເພິ່ນມ້າງອອກແລ້ວ ຍັງແຕ່ທີ່ເຫຼືອໂຕນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ມ້າງພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ຈັກມັນຍັງມິວກີ້ກໍໄດ້. ທີ່ຈິງມັນຕໍ່ມອກໜຶ່ງໃນນີ້ ບ່ອນນັ່ງຫຼິ້ນນັ່ງຫົວເວລາເຮົາມານາແຕ່ລະເທື່ອ. ເຫຼືອແຕ່ຫຼັງໂຕໃຫຍ່ບັດນີ້ ກັບເທີບບ່ອນເຮັດກິນທາງນັ້ນ. ງູປຶ້ງໆກາງປາງພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ຂຶ້ນເດີ ແມ່ບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນເດີ ແມ່ບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນໄດ໋. ຕະລ່າງມັນກະໄກ່ນອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປເດີ ເມືອປະເດີ. ຂ້ອຍວ່າມັນບໍ່ໄດ້ຢາກເມືອ. ຜັກติ้ວເກັບແລ້ວ ຍັງແຕ່ຜັກກະໂດນ. ຂ້ອຍເຫັນຜັກກະໂດນຕົ້ນກຳລັງຍອດງາມໆ ກະໂດນຂາວ. ອີກກົກໂຕໜຶ່ງຢູ່ພຸ້ນ ຜັກກະໂດນແດງບໍ່ງາມ ຜັກກະໂດນຂາວ. ຮະ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ງາມໄດ້ງາມດີທຸກຄົນ. ໂອ້ ຄືມືດແທ້ເນາະ ເຫັນບໍ່? ງາມ ງາມ. ເປັດໂຕນະ ເປັດໂຕນະກໍແລ່ນມາແຕ່ໜອງ. ເອົາ ຖືເອົາ. ອຸ້ຍ ຈັ່ງໄດ້ໃສ່ໜ້ອຍ ຖອດຢູ່ເກີບ. ແມ່ພີ່ນ້ອງ ດຽວແມ່ລ້າງໃຫ້ເດີລູກເດີ. ນີ້ຜັກກະໂດນສວຍ ເຫັນໄໝ? ສວຍມາກເລີຍນີ້. ມີແຕ່ໃບຕອງຊີ້ແຫຼະ ລະດູແລ້ງ ແຫ້ງແລ້ງຄັກພີ່ນ້ອງ. ຫາກິນຫຍັງກະອຶດຢາກຊຸມື້ນີ້ ທຸກຢ່າງໃຊ້ເງິນທັງນັ້ນ. ມີແຕ່ຜັກติ้ວຜັກກະໂດນນີ້ລະ ບໍ່ໃຊ້ເງິນນີ້.
ส่วนไก่โตอยู่เฮือน ไก่ชุมข่อยกะออกมา มันก็สิอยู่แถวๆ นี่ ละนอนมันก็นอนอยู่นี่กลางคืน เป็ดโตนี้มันคือขัง โอ้ เป็ดแม่ลูกอ่อน ผู้ลูกมันลอดกระสุมออกนอก ก็สิเอาน้ำเอาอาหารใส่ไว้ให้กินตลอด อะบักสีหมอก บ่ต้อง เฮ้ย ซุมมาแต่บ้านใหม่มันก็สินอน รถพ่อมิวกี้มาจอดไว้ ยามนี่ก็สิบ่เป็นฮ่มปานใด ใบไม้มันหล่น มีกกไม้หลายก็เป็นฮ่ม นี่ไก่มาแต่บ้านอันนี้นะ ก็สิเกือเพิ่นอยู่แถวนี้ตัวนี้นะ ส่วนไก่ป่า ไก่ป่าไก่แจ้ก็สิอยู่ในสวนสามกลุ่มพู้นใด๋ สามจุดพู้น ไก่มาแต่บ้านก็บ่หลายดอก เท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็เหลืออยู่บ้านไก่ผู้ตัวหนึ่ง ไก่แม่ลูกอ่อนตัวหนึ่ง ได้ลูกน้อยไปพู้นละ ส่วนไก่แจ้ก็มันสิมักย้านไก่บ้านเฮา ธรรมดามันก็สิเลี้ยงไว้อยู่สวนไก่แจ้ แม่เพิ่นฮุบเฟืองมาให้งัว ไปเด้อลูก ไปเด้อ แม่ไปล้างขวดนมให้ เออ สาวขาวๆ อันนี้สิได้ลูกบ่ ท้องเบะ ท้องเบะ มันลูกเด้นี่ เบิดเท่านี้แหละ งัวก็ยังอยู่ผูกกับบุกี่โต มีแต่โตน้อยๆ งัว แม่นงัวกิน มันก็สิเอาออกมา มันกินมื้อหนึ่งหลายลบอยู่ แต่ก็ออกให้กองที่กองใหญ่ๆ อยู่บ่อนตูบข้าวอยู่พู้นก็อยากจ่งไว้ให้เห็ดเฟืองมันเกิดนำแหละพี่น้องเอ้ย พอฮุบออกมาก็ยังเบิดหลายเติบเลย เฟืองกองบักใหญ่หนึ่ง เพราะว่าปีนี้บ่ได้ปั่นข้าวอยู่นอกนะ ปั่นข้าวอยู่ในฮั้วเบิดเลย ปีแต่เก่ายังว่าปั่นอยู่พู้นบ่อนตูบข้าวพู้นกองหนึ่ง แล้วก็ปั่นอยู่ในกองหนึ่ง มันบ่มีแนวมันกินนะ หญ้ามันก็แห้งเบิด หญ้าก็บ่มี อยู่ไฮ่นาก็เหลือแต่ขี้ดิน เอ๊ะ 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 งัวสิชนลูก ไฮ่นาก็เหลือแต่ขี้ดินขาว ทั้งงัวทั้งคนตื่นกันบัดนี้ ฮุบไปกินเฉพาะตอนแลงบ่ ตอนเช้าเหรอเดียวมันสิบ่หากินบ่ ก็ถือว่าอ้วนอยู่แล้ว บ่ได้จ่อยแฮงงัวยามนี่ ถือว่าลูกแพ มันกิน เออ มันเลียเกลือก่อนบ่ เบิดแล้วป่านนี้เนาะ แต่เฮิงละ หลายเดือนแล้ว เบิดแต่เฮิงแล้วบ่ กินต่อเนื่องมันสิอ้วนเลยเนาะ มันกินหญ้ากินเฟืองดี เบิดเท่านี้แหละเนาะ งัวบัดนี้ ออกมาให้กินคู่มื้อพี่น้อง เสริม มันบ่มีหยังให้มันกินเด้ ก็มีแต่เฟืองนี่แหละยามนี้ จักยังจักโตบัดนี้งัวเบิดคู่คนนั่นนี่ แดด ไม้ทับแข้งนะลูก ค่ำแล้วก็ยังแดดแฮมอยู่ พู้นเถียงບ່ອນເກືອໄກ່ກິນຢູ່ທາງພຸ້ນ. บรรยากาศรอบๆ มีแต่ใบตอง ไปลูก ไป เข้าในเถียงพู้น ปะ พ่อสิเมือแล้วนะ ค่ำนี่ สิม้างคอกไก่ค่ำนี่ อ้าว ถิ่มแพเฮ็ดอะไรอีกแหละนะ ถืกขี้ดิน หยุมเฟืองหยุมขี้ดินเบิดเลย แพเหลืองของหมากมิวกี้เด้นี่ เมือกินอยู่เฮือนพุ้นขนม ไวๆ มันแฮงแดดนี่ โอ้ย ตากแดดเบิดมื้อมื้อนี้ หน้าแหล่หน้าดำปื้อๆ ข่อยฮะ ตั้งแต่ตอนนั่งผ่าแดดออกมาแต่เฮือนละ มิวกี้ก็เบื่อยบายเบื่อยบายอยู่นั่น ปลดเกิบอยู่นั่น ถอดเกิบอยู่นั่น ใส่หมวกอยู่ ขนมกอไก่นะใช้ มันบ่มีขนมกอไก่
ขนมกอไก่
แต่ขนมโดเสาเอาป่ะ
ขนม
นี่เด้ปลาลงหนองกิน ปลา โอ้ย อยู่เฮือนคือว่ามีบ่อึดผักหอม
กูเก็บบ่
มีอยู่ มื้อนั้นยังมีอยู่ เต็มตู้เย็นอยู่ผักหอม ปลานิลน้อยๆ หนึ่งสองโต ปลาอันนี้ก็ปลาข่อตัวหนึ่ง ปลาข่อตัวใหญ่พัดบ่ได้ มันตึกถืก 2 บาท ปลาตัวเก่าน่ะก็บ่ได้ มันออกไวๆ
อยากกินน้ำ
มาลิเอาใบผักบั่วก่อนพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนมันมีแต่ผักเสริม ผักเสริม ผักหอมปอกหอมเป พริกดิบก็มีแล้วอยู่เฮือน พริกดิบข้อยซื้อมาจากตลาดมื้อละ 10 พัน นี่มาลิเอาใบผักบั่ว ใส่นะแม่ ผักบั่วใหญ่ฮะ เออ ลิเอาใบผักก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ ผักหอมป้อมมันเป็นหมากหมดแล้ว ผักหอมป้อม ผู้ผักเสริมขนาดนั้นงามงาม หมากพริกหมากเขือก็กำลังเริ่มเป็นหมากแล้ว ไปค่ำลงแลงเลยสิเมือเลยพี่น้องบัดนี้ หมากนาวมีอยู่ เอาเมือตื่มอีกก็ได้ เอาไป ไปอยู่นะ เดี๋ยวมันเหี่ยว บ่ใส่ตู้เย็นนะเว้ย หมากนาวสุก
มีบ่อยู่ในนา
อยู่นามี เดี๋ยวกกสิอึดหมากนาว เออ อันนี้นี่ช้อนกันกับตัวนี้ เอาถุงเก็บปลาไปใส่กระต่ารถ เมือแวะซื้อกะทิพร้อมเลยนี่ ซื้อกะทิมาให้แม่พลอยชัย เพิ่นสิเฮ็ดข้าวต้มผัด คันบ่เฮ็ดแล้วหมากกล้วยมันกินบ่ทัน หมากกล้วยมันสุกบ่ล่ะ คันกินล้าๆ แล้วมันกินบ่ทัน คันเฮ็ดเมนูนั้นเมนูนี้ยังว่ากินทัน
บ่ มาขอไก่เพื่อเฮ็ดกินนี่
มื้ออื่นพู้นแหล้ว เผื่อเมือเฮ็ดกินอีก ค่ำแล้วมื้อนี้ มื้ออื่นจังม้าง แล้วว่าสิม้างคอกไก่ บ่ได้ม้าง ปะมิวกี้ ปะ เมือลูกปะ เตรียมเอาเครื่องลูกก่อน ถุงอันนั้นแหละเก็บใส่รถ อีเบะบ่เอาไว้ อีเบะปลา เอาไว้แล้วบ่ เก็บเครื่อง มิวกี้จังไหนลืมเอ้ย นอนกินนมคักแท้นี่ ที่สำคัญรถขนขี้ดินมันน่ะก็หัวหลุดบ่เลย จักใส่หัวมัน ขาดบ่ได้นะ มันถามหานะ ชาใจเพิ่นยังบ่อยากเมือจักดีดอกนี่ แต่ก็ได้เมือแล้ว บ่ได้อยากเมือพี่น้องเอ้ย ขับนอนหลายมื้อสี่ห้ามื้อผู้ชาใจเพิ่นนอนละคืนละยังนี่บ่อยากเมือ ย่างไวลูก ย่างไว เกิบก็บ่ใส่ ไม่ให้ใส่เกิบก็บ่ใส่ ค่ำแล้วพ่อเพิ่นว่าสิรื้อเฮ็ดเวียกอยู่เฮือน ก็มื้ออื่นเพิ่นละสิได้เฮ็ด มื้อนี้ก็ว่าเพิ่นนึ่งข้าวสุกก็เพื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมันก็ค่ำแล้วเนาะ ช่วงนี้ก็คือสิบ่ได้ไปทางใดดอก พ่อเพิ่นงานเวียกยังบ่แล้ว ขี้ดินก็ยังเป็นกองยังบ่ได้ขนจักดี งัวก็ยังกินนี่ โอเคพี่น้อง พบพ้อคลิปหน้าเด้อ ขึ้นรถเมือบ้าน ไกลเติบได้นาเฮา ทางมีแต่ขี่ทรายบ่ได้ดี ทรายชุดเบิดไกลหลายกิโลอยู่พอสมควร ไปแล้วคลิปนี้ก็ได้ขอบคุณเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง จังใดก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อ เด้อพี่น้อง
ขึ้น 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 ไป